สวัสดีค่ะวันนี้เรามาต้มหน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้สดก็จะมี เราต้มเราจะใส่ใบแมงลักนะคะให้มีกลิ่นหอมเนื้อไก่นะเนื้อไก่สดแล้วหมูหมูสับเราใส่ไปแล้วนะคะอันนี้เราจะต้มให้เขาร้อนนะคะเพราะเราจะต้องใส่หมูใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่แหละค่ะเครื่องปรุงนะคะก็ เครื่องปรุงรสธรรมดานี่แหละค่ะใส่ ใส่ลงไปกระเทียมนะคะ เราจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะกระเทียมนะจ๊ะ น้ำปลาน้ำตาลทรายนิดนึงนะคะใส่ลงไปในหม้อนี้นะคะเราก็จะมีไก่สดนะคะ นี่เนื้อไก่นะคะเราจะใส่ลงไปในหม้อนี้นะคะวันนี้เรามาทำเมนูแนะนำสั้นๆนะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะให้น้ำเดือดก่อนนะเดี๋ยวเราจะปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดฝาเพื่อที่จะให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ เราก็เปิดฝาออกมานะคะให้น้ำเดือดค่ะเดือดแล้วเราใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไป ให้น้ำร้อนๆเลยนะจ๊ะ ใส่ลงไปน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ นี่นะคะ อกไก่นะคะ อกไก่ใส่ลูกผักชีนะคะตำ ลูกผักชีไปนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวลองชิมดูให้น้ำเขาเดือดก่อนนะคะ น้ำเดือดก่อนนะใส่ลงไปแล้วก็เราก็มาปิดฝาเลยค่ะปิดฝานะคะ เราดูนะคะเปิดเปิดฝาหม้อได้เลยนะคะ ค่ะเปิดฝาหม้อนะคะ เขาจะเดือดนะคะเขาเดือดอีกนิดนึงนะคะไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำปลาไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นิดเดียวค่ะ ต้มหน่อไม้เดือดๆเลยจ้ะ ค่ะให้เดือดๆเลยค่ะร้อนๆนะคะ นี่นะคะ ใส่แล้วใส่สองอย่างนะคะ นี่ค่ะ เคี่ยว ร้อนๆแล้วเราเดี๋ยวเราใส่ผักนี่นะคะ ใส่ผักลงไปนะคะจะหอมมากนะคะ ใส่ใบแมงลักเนี่ยจะหอมกลิ่นเขาหอมจริงๆค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะลงไปเลยจ้ะ ใส่ไอ้นี่ใบแมงลักบ้านนะคะ ต้มหน่อไม้เราจะใส่ใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะมีกลิ่นหอมเกิดขึ้น เสร็จแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้ม หน่อไม้ ไก่หมูใบแมงลักนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วอร่อยอร่อยนะคะอร่อยกันเลยนะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวเราตักนะคะใส่ถ้วย ใส่ถ้วยไว้นะคะเพราะว่าเราก็ประมาณเราใส่เฉพาะ เอ่อไม่ไม่เยอะนะคะ เราตามทำเฉพาะทานนะคะ นี่นะคะ ใส่ถ้วยนี่นะคะถ้วยใหญ่เลยใหญ่มาก นี่เราตั้งตรงนี้เลยนะคะ ค่ะเราปิดแก๊สเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราปิดแก๊สได้เลยนะจ๊ะ ปิดแก๊สปิดแก๊ส เราจะเอาสารพีกลมๆนะคะเอามาตักมันจะตักง่ายมาก เป็นสารพีกลมๆนะคะ เสียงดังไปหน่อยนะคะ คนข้างบ้านเขา ทำ บ้านต่อเติมนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะหอมหอม หอมชวนทานชวนกินเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาถ้วยเล็กกันนิดหน่อยหนึ่งนะคะจะให้ดู สีสดใสซาบซ่าสวยสวย นี่นะคะ หอมนะคะมันจะหอมกลิ่นใบแมงลักนะคะ หอมมากๆเลยจ้ะ นี่นะคะ เราก็ตักลงไปนี่นะคะ นี่ค่ะกลิ่นยังร้อนๆเลยค่ะ โอ้ แค่นี้เราก็อิ่มแล้วนะคะหม้อเล็กๆนะคะหม้อเล็กๆ กินแล้วอิ่มๆสบายๆ เนื้อไก่ ถ้วยหนึ่งนะคะถ้วยใหญ่ก็เต็มแล้วนะคะได้ถ้วยเล็กอีกหนึ่งถ้วยนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้มหน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้สดนะคะอร่อยอร่อยนะจ๊ะอย่าบอกให้นะคะ ใส่ใบแมงลักนะคะ นี่นะคะแล้วก็มา ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ